สวัสดีครับ ผมทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องที่สองนะครับ ทองประเสริฐฟาร์ม ไก่เชิงพัฒนานะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ คลิปที่ผมลงไปในช่องทองประเสริฐฟาร์มไก่เชิงพัฒนานะครับ เป็นคลิปที่เหมือนเอ่อประกาศผู้ที่ร่วมเล่นสนุกนะครับ ที่ได้รางวัลสองท่านนะครับ เอ่อก็ประกาศในคลิปนั้นแล้ว แต่ยังไม่สามารถนำคลิปนั้นเนี่ยมาลงในช่องทองประเสริฐฟาร์มได้ เนื่องจากนะครับ ผมโดนรายงานสองคลิปนะครับ โดนลบไปแล้วสองคลิป แล้วก็ เอ่อไม่สามารถลงคลิปได้เจ็ดวันนะครับ เพื่อนๆที่รอติดตามชมนะครับ ที่ผมหายไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจนะครับ หรือว่ามาประกาศว่าจะให้ เอ่อทายผลแล้วก็ไม่มาประกาศว่าใครได้รางวัลอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับพอดีผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยเปิดช่องขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อทองประเสริฐฟาร์มไก่เชิงพัฒนา ก็ได้ลงประกาศในนั้นไป ได้แชร์ลงไปใน Facebook นะครับ เอ่อทองประเสริฐฟาร์มนะครับ แล้วก็เพจทองประเสริฐฟาร์มไก่เชิงพัฒนาเหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็ได้โทรติดต่อผู้โชคดี ตอนนี้ผู้โชคดีทั้งสองท่านเนี่ย รับทราบแล้ว นัดหมายกันเรื่องการส่งไก่แล้วนะครับ วิธีการต่างๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปนะครับ อ่า เป็นคลิปมีสอง อี พี นะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ แล้วก็เป็น อี พี ที่เป็นคลิปต่อเนื่องกัน คลิปแรกที่ลองทำดูนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องที่จะพูดนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องเจ้าดูเจาะเกาะหน่อยนะครับ เจ้าดูเจาะเกาะเนี่ยถ้า เอฟ ซี ใหม่ๆมาอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้านนี้นะครับ เจ้าดูเจาะเกาะเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมีเปิดแบ่งให้กับ เอฟ ซี เนี่ยไว้สามแม่นะครับ แต่ก็แม่หนึ่งเนี่ยฟักละ แม่เก่งแกมมอตนอยฟักละ แม่หักพยักเล็กกับเขียวเวหาภาษาทองเนี่ยยังไม่ฟัก แล้วก็กินไข่เก่งมาก ผมต้องพอไข่แล้วต้องเก็บเลยนะครับ ก็เลยเอาหลานสุดใจนะครับ เป็นลูกสุดใจนะครับ เจ้ารักสุดพ่อพันธุ์ของพี่คงเพชรนะครับ ผมแบ่งมานะครับ เป็นตัวเมียนะครับ หน้าตางอนมากเลยนะครับ ก็จะขึ้นรูปให้ดูด้านนี้อีกนะครับ ก็รอดูทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เผื่อที่จะแบ่ง เอฟ ซี เพิ่มเติมหรือเผื่อจะชดเชยถ้าสายสามเอี่ยวบางตัวทำผลผลผลิตเนี่ยไม่ได้ตามที่เราตั้งใจหรือยอดที่เราต้องแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ ก็เลย ก็เลยมาประกาศประชาสัมพันธ์เรื่องนี้หน่อยนะครับ เอาครับ คราวนี้เข้าเรื่องนะครับ <coughs> วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับ มุมมองอาชีพการเพาะไก่ชนของทองประเสริฐฟาร์มนะครับ มุมมองส่วนตัวเป็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมเนี่ยศึกษาจากคนที่รู้นะครับ ไปสอบถามเขานะครับว่า มุมมองในการทำฟาร์มเป็นแบบไหนประเภทคนที่เพาะไก่ชนมีอะไรบ้าง แล้วก็ศึกษาจาก YouTube จนเป็นแนวทางมุมมองของผมเองทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ผมแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะครับ ก็จะเป็น อี พี ละประเภทนะครับ เอา อี พี แรกก่อนเลยแล้วกัน อี พี แรกเนี่ยผมออกตัวก่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงไก่ชนเพื่อจะไปพิสูจน์ฝีมือในสนาม ก็จะไม่มีข้อมูลมากนัก แต่ เข้าใจว่าค่อนข้างจะมี เอ่อ เขาเรียกหลักการหลักๆเนี่ยของคนที่ทำตรงนี้อยู่บ้างนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่ถูกใจมือ มืออาชีพที่เขาทำไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่ถ้ามีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ หรือ เห็นด้วยกับสิ่งที่ผม ได้พูดหรือบอกกล่าวเนี่ย ก็ยินดีนะครับ ก็ สองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งประเภทแรกนะครับ คือ เพาะพันธุ์หรือเลี้ยงเป็นอาชีพเพื่อจะไปพิสูจน์ฝีมือในสนามนะครับ ประเภทที่สองนะครับ เพาะพันธุ์เพื่อ ผลิตนะครับ สายพันธุ์นะครับ เพื่อจำหน่ายสู่เกษตรกรหรือคนที่ชื่นชอบไก่ชนนะครับ ผมแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ อันคลิปนี้ อี พี แรกผมจะพูดถึง เลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเพื่อพิสูจน์ฝีมือในสนามนะครับ ความเข้าใจเนี่ย เราต้องแยกก่อนว่า ผมผมเข้าใจของผมเองนะครับว่าไก่ชนเนี่ยแบ่งเป็นสองหลักใหญ่ๆเลย พูดแบบกว้างๆเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือ ไก่ชนสายพม่ากับไก่ชนสายเชิงนะครับ เราเองต้องเลือกก่อนว่าสมมุติถ้าเราจะทำ เพื่อไปพิสูจน์ในสนามเนี่ยหรือเลี้ยงออกชนเนี่ย เราต้องเอาที่เราชอบก่อนนะครับว่าเราชอบพม่าหรือเราชอบเชิงนะครับ ถ้าเราเลือกได้แล้วว่าเราชอบแบบไหนนะครับ เราก็มาดูว่า เราตั้งต้นเนี่ยจากมีต้นทุนหรือผลผลิตอะไรบ้างนะครับ ถ้าเรามีสายไก่เชิงของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสายเก่าที่ ตกทอดมาจากพ่อเราหรือเพื่อนให้มาหรือคนรู้จักให้มา แล้วเราเอาเรามาเลี้ยงโตแล้วเราดูว่ามันเก่งนะครับ เป็นไก่เชิงที่เก่ง หรือเป็นไก่พม่าที่เก่ง เราเห็นว่า ตัวนี้เนี่ย น่าจะ เอาไปพิสูจน์ฝีมือในสนามได้นะครับ เป็นเกมกีฬานะครับ เราก็เลี้ยงนะครับ ก็ขั้นตอนในการเลี้ยงเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะครับ สมมุติถ้าเรา ผมขอเน้นเป็นไก่เชิงก็แล้วกันนะครับ สมมุติถ้าเราชอบไก่เชิงนะครับ สายที่เรามีอยู่แล้วนะครับ สมมุติผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ก็ เอาเป็นสาย สมมติสายดำเจาะเกาะก็แล้วกันนะครับสายดำเจาะเกาะขึ้นมา อ่าผมชอบไก่เชิงนะครับแล้วก็ชอบสายดำเจาะเกาะนะครับก็ได้ลูกไก่มาหนึ่งคู่นะครับเลี้ยงโตขึ้นมาตัวผู้นะครับลองปั้มดู มี เขาเรียกว่าอะไร มีแววว่าจะเก่งมีแววว่าจะเก่งนะครับก็ตั้งใจละว่าเราจะเลี้ยงนะครับสูตรการเลี้ยงเนี่ยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับการเช็คไก่ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าไก่ตัวนั้นเนี่ยจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับเพราะไก่ครั้งแรกที่เราเช็คเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแววนะครับอันนี้เนี่ย ผมมองว่า แววแต่ละคนที่มองเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมอาจจะมองว่าแบบนี้มีแววท่านหรือหรือผู้ชมท่านอื่นนะครับหรือคนที่มีความชำนาญในเรื่องนี้บอกเฮ้ยอย่างนี้ ต้องแววแบบนี้อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับสมมติตัวผมเองมองว่าแบบนี้มีแววนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ย ในการที่เราจะพิสูจน์สายพันธุ์ก็คือต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนก็คือมันเป็นเขาเรียกน้ำเลี้ยงนะครับมีสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวันแล้วแต่สูตรพวกนี้เนี่ยหาข้อมูลตาม เอ่อ Google ได้อยู่แล้วมีหลายซุ้มหลายฟาร์มที่เขาถนัดเรื่องนี้นะครับมาแชร์ความรู้กันอยู่แล้วแต่ในมุมมองของผมนะครับนอกจากวิธีเลี้ยงแล้วนะครับวิธีเลี้ยงเนี่ยมันเป็นวิธีที่ของแต่ละซุ้มไม่เหมือนกันนะครับผมมองอย่างนี้นะครับ ไก่ชนนะครับหรือเราไปพิสูจน์ในสนามเป็นเกมกีฬาเนี่ยผมมองเหมือน คนนะครับที่เป็นนักมวยนะครับ มันมีเรื่องของโครงสร้างที่ได้มาตั้งแต่กำเนิด เราเราจะเคยได้ยินว่าโอ้คนนี้เนี่ยโครงสร้างดีเหมาะที่เป็นนักกีฬา คนนี้กระดูกบาง เล่นกีฬากระแทกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันผมว่ามันมาตั้งแต่ สายพันธุ์เลยนะครับว่าโครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีหนึ่ง สอง เอ่อสายพันธุ์ที่เราได้มามันมีลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็มาขั้นมาเข้าขั้นตอนในการเลี้ยงนะครับผมมองเหมือนนักมวยแบบนี้นะครับหนึ่ง ตัวนักมวยเนี่ยต้องเก่งก่อนนะครับต้องมีความเก่งอยู่แล้วบ้างอยู่ในตัวเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ละถึงเราจะมาเป็นนักมวยที่สามารถเป็นแชมเปี้ยนได้ต้องมีแววแล้วก็ มีเขาเรียกมีฝีมืออยู่ในตัวอยู่แล้วเสร็จแล้วเราค่อยเข้ามาฟิตซ้อมทำร่างกายให้แข็งแรงวิธีการทำร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยมันมีการออกกำลังกายนะครับผมเนี่ยก็เป็นคนชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กก็จะเข้าใจดีถึงการออกกำลังกายนะครับคือหนึ่ง ตารางฟิตซ้อมนะครับสองการกินนะครับกินอะไรที่เป็นประโยชน์เหมือนกันครับไก่กินอะไรที่ครบ เขาเรียกสารอาหารครบโปรตีน วิตามินแร่ธาตุหญ้าหรือข้าวเปลือกที่สะอาดหรือไข่หรืออะไรเงี้ยมันมันสูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมใช้ข้อใช้ใช้หัวข้อว่าการกินกันแล้วกันนะครับกินดีนะครับฟิตซ้อมดีนะครับแล้วก็ พักผ่อนถึงนะครับ เนี่ยนักกีฬาเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยผมผมเชื่อว่า นอกจากที่ตัวเองมีฝีมือแล้วเนี่ยสามอย่างนี้สำคัญถ้าได้สามอย่างนี้เนี่ยฟิตซ้อมดีครูมวยดีนะครับโค้ชดีนะครับ กินดีนะครับพักผ่อนถึงนะครับผมว่าการถึงดวงดาวเนี่ยมีโอกาสได้สูงมากนะครับการที่จะได้เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับก็ นี่คือแนวทางของคนที่จะเลี้ยงไก่ชนประเภทแรกนะครับอาชีพนี้เพื่อไปพิสูจน์ในสนามนะครับนี่คือประเภทแรกนะครับก็คือ ชอบสายไหนก่อนนะครับแล้วก็ ลองเช็คดูว่ามีแววไหมนะครับไก่ตัวนั้นมีแววไหม แล้วก็มาฟิตซ้อมนะครับฟิตซ้อมดี กินดีพักผ่อนถึงนะครับผมเชื่อว่ามีสิทธิ์ไปถึงดวงดาวนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับปลีกย่อยนะครับเมื่อ เราตั้งเหล่าของเราขึ้นมาแล้วนะครับไปพิสูจน์แล้วเนี่ยเห็นข้อบกพร่องต่างๆนะครับท่านที่เป็นมือ มือเลี้ยงที่จะออกพิสูจน์ฝีมือเนี่ยเขาก็จะมาเติมกันคำว่าเติมของผมเนี่ยในความหมายหมายความว่าสมมติ พ่อพันธุ์หลักของเราที่เราใช้พิสูจน์ในสนามแล้วเนี่ยเก่งแต่ขาดองค์ประกอบบางอย่างเข้าไปสมมติ เบอร์แข้งดีอาจจะขาดความเร็ว ท่านที่เป็นนักพัฒนานะครับที่จะเป็นประเภทแรกเนี่ยคือพิสูจน์ในสนามทำเป็นอาชีพเลยเป็นซุ้มชัดเจนเลยก็จะต้องมาเติมความรวดเร็ว เติมความแม่นนะครับเพราะเราได้เบอร์แข้งละอะไรเงี้ยครับเนี่ยมันมันเป็นมุมมองแล้วผมก็มองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเกมกีฬาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับมุมมองของ ค่ายแต่ละค่ายนั้นซุ้มแต่ละซุ้มนั้นฟาร์มแต่ละฟาร์มนั้นว่าเขาต้องการทำแนวทางแบบไหน เขามีความชำนาญแนวทางแบบไหนสายพันธุ์ไหนเขาถึงจะมุ่งเน้นไปทางนั้นนะครับ ก็ เรื่องนี้นะครับผมก็แบ่งปันความรู้นะครับที่ผมพอมีนะครับคร่าวๆแบบนี้ ว่า อาชีพไก่ชน ในมุมมองของทองประเสริฐฟาร์มเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทนะครับวันนี้ อี พี แรกผมพูดถึง ประเภทแรกก็คือเลี้ยงเพื่อพิสูจน์ฝีมือในสนามหรือเลี้ยงออกชนเป็นหลักนะครับ และเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมจะมาพูดถึง การเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์จำหน่าย นะครับก็ วันนี้ลากันไปนะครับ ฝากฝากติดตามนะครับ YouTube สองช่องเลยนะครับผมจะลงคลิปหลังจากนี้เนี่ยทั้งสองช่องตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทองประเสริฐฟาร์มหรือ ทองประเสริฐฟาร์มไก่เชิงพัฒนานะครับจะลงทั้งสองช่องเลยนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดไปนะครับเผื่อช่องใดช่องหนึ่งหายไปก่อนจะได้มีสำรองนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม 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 สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม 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 สี่ ครับ วันนี้ลากันไปครับกับ อี พี แรกครับ สวัสดีครับ